สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมา สรุปพูดคุยนะครับ ออกแนวเหมือนพอดแคสต์แล้วเนาะเดี๋ยวนี้นะครับ เพราะว่าส่วนมากก็มีแต่คนมาฟังเสียงเนาะนะครับ เหมือนฟังพอดแคสต์เลยนะครับ เรียกสั้นๆว่าเป็นการฟังพอดแคสต์ก็ได้นะครับ จะมาแบบเป็นพอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องDanMachiละกันนั่นเองนะครับ ซึ่ง อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ต่อเนื่อง กับ อี พี ที่แล้วเลยนะครับ ซึ่งผมกะว่าจะลงพร้อมกันนะครับ ซึ่ง อี พี นี้ก็จะเป็นเนื้อหาต่อเนื่องกันก็คือเหมือนกับว่าเป็นอีเวนต์พักนั่นเองนะครับ หลังจากผ่านศึกใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นอีเวนต์ประมาณว่าแบบเป็นจุดเริ่มต้นของตัวละครก็คือบอกเล่าเรื่องราวในอดีตนั่นเองนะครับ แต่ว่า บางตัวละครอดีตมันก็ มีเล่ามาแล้วนั่นเองนะครับ ก็เลยจะเล่าปัจจุบันในบางตัวละครนั่นเองนะครับ ซึ่งถัดจากทางฝั่งคลิปที่แล้วมานะครับ ก็คือทางฝั่งของเอนาใช่ไหมครับ ต่อจากเอนาก็จะเป็นทางฝั่งของเวลคอสโซนั่นเองนะครับ ซึ่งทางฝั่งของเวลคอสโซนี่ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าประวัติของเวลคอสโซก็มีปรากฏอยู่ในภาคสองแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งใครที่ เคยได้ฟังผมพูดเกี่ยวกับพอดแคสต์นะครับได้พอดแคสต์เกี่ยวกับภาคสองนะครับ ก็น่าจะรู้นะครับว่า ต้นกำเนิดของเวลคอสโซเป็นมาอย่างไงนั่นเองนะครับ มีประวัติอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนั่นเองนะครับ และคำมั่นสัญญาที่เวลได้ให้ไว้กับเทพฮิเฟนตัสนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมันก็จะกลับมาในเวลาปัจจุบันของเนื้อเรื่องนะครับ ก็คือหลังจากที่ลิลิใช่ไหม อัปเกรด status ไปแล้วทางฝั่งของเวลก็อัปเกรด status เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเวลก็ยังเป็นเลเวลสองเท่าเดิมนะ เวลเลเวลไม่อัพนะครับ เพราะว่ามันก็คงไม่ได้อัพไวแบบทางฝั่งของเบลหรอกนั่นเองนะครับ แต่ว่า status ของเวลก็เพิ่มขึ้นเพราะว่าผ่านการต่อสู้ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาเหมือนกัน นั่นเองนะครับ ก็เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลย แล้วสิ่งสำคัญที่อีกอย่างหนึ่งที่เขาได้รับมาคือ skill ใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่ง skill ใหม่ของเวลเนี่ย เป็น skill ที่ส่งเสริมกับดาบเวทของเขามาก เพราะว่า skill เนี่ยมันจะทำให้การโจมตีรูปแบบประเภทธาตุไฟก็คือเป็นอะไรก็ช่างเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับประเภทธาตุไฟนะครับ รุนแรงขึ้นนั่นเองนะครับ เรียกสั้นๆว่าเพิ่ม damage physical แล้วกัน ไม่ใช่ physical พูดผิด เพิ่ม damage พวกไทนะครับ พวกธาตุเองนะครับ พวกประเภทไฟขึ้น จากการโจมตีของเขาจากการใช้งานของเขา แล้วทำให้เขาอ่ะป้องกันธาตุไฟได้มากขึ้นก็คือเหมือนกับว่าแบบไอ้ตังฝั่ง resistance status resist ของธาตุไฟเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เหมาะสมกับดาบเวทเล่มใหม่ของเขาที่เขาได้ใช้มานั่นเองนะครับ มันก็เหมือนกับว่าแบบ ยิ่งเขาพัฒนาขึ้นไปอีก เขาจะใช้ดาบเวทเล่มนี้ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือจะรุนแรงมากขึ้นเข้าไปอีกตามการพัฒนาของเขา ซึ่งทางฝั่งของเวลก็ มันจะตัดไปที่ทางฝั่งของฮิเฟนตัสก็คือเวลก็ได้เอาผลงานที่เขาสร้างขึ้น ไปให้ฮิเฟนตัสดู ให้ฮิเฟนตัสประเมินว่า เขาแบบ เก่งขึ้นในระดับไหนแล้วเขาจะได้รับคำชมนู่นนี่นั่นไหม เพราะว่าในตามเนื้อเรื่องอ่ะ มันจะมีเทพสององค์นะครับ ที่ สร้างอาวุธเก่งๆนั่นเองนะครับมีฮิเฟนตัสแล้วก็น่าจะไอคนนึงก็ก๊อปนิวหรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้นะครับไอเป็นเทพไอแก่ๆนะครับที่โผล่ในภาคของไอ ซึ่งจะมีเทพสององค์นี้ที่ตีอาวุธเก่งๆและพวกช่างตีอาวุธหลายๆคนจะชอบเอาอาวุธไปให้เทพสององค์สององค์นี้ดูให้ว่าเออผลงานแบบนี้มันดีหรือเปล่ามันเป็นยังไงมันมีข้อเสียจุดจุดไหนนั่นเองนะครับทางฝั่งของเวลแบบก็คิดว่าผลงานของเขาอ่ะ น่าจะ ดีในระดับหนึ่งเลยก็เลยเอาดาบเวทตัวนั้นอ่ะไปให้ฮิเฟนตัสดูฮิเฟนตัสก็ดูมองดูดาบตึ๊บตึ๊บตึ๊บฮิเฟนตัสก็แค่จับดาบแค่ดูฮิเฟนตัสก็ประเมินได้เลยว่า ไอ้ดาบเล่มนี้ มันไม่ธรรมดานั่นเองนะครับเธอก็รู้เลยว่าเฮียไม่ธรรมดา มันไม่เหมือนดาบเวททั่วไป แล้วก็มันไม่ใช่ดาบเวทของตระกูลคอสโซด้วยเพราะว่าฮิเฟนตัสเคยจับดาบเวทคอสโซมาแล้วอ่ะเขาก็รู้นะครับว่ามันไม่ใช่ไม่เหมือนกับดาบเวทของคอสโซนั่นเองนะครับ ซึบากิก็มาเสริมข้อมูลให้อีกว่า เวลอ่ะ สร้างดาบเวทนี้ใน dungeon นั่นเองนะครับซึบากิอธิบายแล้วว่าอุ้ยเจ้าเวลอ่ะมันบ้าบอมากเลยนะคะท่าน มันสร้างดาบเวทนี้ใน dungeon เลยนะอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับสร้างแบบเดิมพันด้วยชีวิตนู่นนี่นั่นไปนั่นเองนะครับ ซึ่งทางฝั่งฮิเฟนตัสก็ประเมินตึ๊ดๆเอ้ย แล้วก็บอกว่าเออเวล เนี่ยมันไม่ใช่ดาบเวทคอสโซสินะก็แบบพูดออกมาอืมนี่มันคือดาบเวทของเธอสินะ มันคือผลงานของเธอสินะอะไรประมาณนี้ครับ เธอก็ ดูพัฒนาขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วนะแต่ว่า ผลงานของเธอมันก็ดูธรรมดาเหมือนของคนอื่นทั่วไปอะไรประมาณนี้ครับก็เหมือนกับว่า พูดพูดไปแล้วก็บอกว่าเป็นธรรมดานั่นเองนะครับมันก็เหมือนกับคนอื่นทั่วไปมันไม่ต่างอะไรกับดาบของคนอื่นหรอกโน่นนี่นั่นไปนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ให้แบบคำติชมไปนั่นเองนะครับแต่ว่าทางฝั่งของ ฮิเฟนตัสแบบก็มีอาการแบบประมาณว่าแบบ คุณนึกสภาพตัวละครฮิเฟนตัสแบบเป็นแบบแนวแนวแบบซึนเดเระนะครับเธอก็แบบ ปากเธอปากเธอก็พูดอีกอย่างหนึ่งนะแต่ว่าสีหน้าเธอเป็นอีกแบบหนึ่ง นั่นเองนะครับสีหน้าเธอแบบดีใจมากเลยแบบแสดงอาการดีใจออกมายิ้มออกมาหน้าแดงเขินเนี่ยเลยก็คือเธอแบบดีใจที่เวลพัฒนาขึ้นถึงขนาดนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าเธอก็ ต้องตอบตอบไปแบบ แบบธรรมดาหน่อยนั่นเองนะครับแบบคุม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 เชิงหน่อยนั่นเองแต่ว่าทางฝั่งของเวลก็ ไม่ได้มีความรู้หาอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงนะครับเวลมันก็แบบไม่ได้สังเกตดูท่าทีอะไรแบบที่เธอแบบเขินๆนะแต่ว่าทางฝั่งของซูบากิมันรู้ว่าฮิเฟนตัสเป็นอะไรนั่นเองนะครับเพราะซูบากิอยู่กับฮิเฟนตัสมานานก็รู้ว่าฮิเฟนตัสแบบมันกำลังเขินๆอะไรบางอย่างอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งทางฝั่งของเวลก็แบบรับฟังคำพูดนู่นนี่นั่นไปเสร็จสับปุ๊บ ฮิเฟนตัสก็เหมือนกับว่าแบบ จะพูดถึงเรื่องคำสัญญานั่นเองนะครับที่เคยให้ไว้กับเวล ว่าถ้าเวลแบบก้าวข้ามผ่านไอชื่อของคอสโซได้เหมือนว่าแบบทำผลงานของตัวเองที่ดีชิ้นหนึ่งขึ้นมาก้าวข้ามผ่านอะไรต่างๆมาฮิเฟนตัสจะยอมเป็นแฟนกับเวลนั่นเองนะครับจะคบกันเป็นแฟน ซึ่งเธอกำลังจะพูดถึงเรื่องสัญญานั้นแต่ว่าไอ้ทางฝั่งของเวลกับชิงพูดตัดหน้าก่อนนะคือเอ้ยขอบคุณที่ติชมผลงานของผมครับท่านเทพแบบนี้ เดี๋ยวผมอ่ะ จะนำผลงานนี้ไปเป็นต้นแบบเพื่อสร้าง ดาบชิ้นใหม่ที่มันจะดีกว่าดาบนี้ขึ้นมาอีกครับเพื่อให้ท่านยอมรับแบบนี้ครับอยู่ดีเวลก็พูดแบบนี้ออกมาปุ๊บแล้วก็จากไปพร้อมกับดาบมันฮิเฟนตัสก็ไอ้เหี้ย กูกำลังจะตอบแบบกูกำลังจะตอบคำสัญญากับเองเลยว่าเราจะเป็นแฟนกันสรุปแล้วก็แม่งไม่ได้เป็นแฟนกันนั่นเองนะครับเพราะยังไม่ได้พูดออกไปไอ้ทางฝั่งของเวลแม่งออกไปก่อนแล้วนั่นเองนะครับทางฝั่งของซูบากิก็โอ้ยเวลเอ้ยมึง ไม่มีความแบบไม่มี sense เรื่องความรักเลยไม่ได้ดูผู้หญิงอะไรเลยอะไรแบบนี้ครับฮิเฟนตัสทางฝั่งฮิเฟนตัสก็แบบอารมณ์บวจอยไปอารมณ์เสียไปอุตส่าห์แบบจะได้มีแฟนแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งทางฝั่งของเวลมันก็แบบ เตะเตะออกไปข้างนอกนู่นนั่นไปก็แบบมันก็ดีใจนะ แค่ฮิเฟนตัสพูดว่าเป็นผลงานธรรมดาแต่เวลก็ดีใจนะครับเพราะว่า ฮิเฟนตัสอ่ะไม่ได้ชมผลงานใครง่ายๆนั่นเองนะครับส่วนมากแบบเวลรู้ว่าส่วนมากจะแบบมันก็ว่าแบบมีการดุด่า คนนู้นคนนี้ของคนนู้นคนนี้แค่บอกว่าธรรมดามันก็ดีแบบดีดีถมเถไปแล้วไอ้คำชมว่าธรรมดานี่นั่นเองนะครับ เวลก็ได้เหมือนกับว่าได้คำกระตุ้นนี้มาแล้วก็จะก้าวข้ามผ่าน ตัวเองไปให้ได้อีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งอคติของเวลในตอนเนี้ยมันก็เริ่มลดลงลดลงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วอคติที่มีต่อดาบเวทนั่นเองนะครับ แล้วตอนนี้เวลก็คิดว่าเออฉันเริ่มแบบจับดาบเวทขึ้นมาดูเฮ้ยฉันก็เริ่มชอบแกขึ้นมามากขึ้นนิดนึงแล้วนะไอ้เจ้าดาบเวทแบบนี้ครับก็คือเหมือนกับว่าแบบจะก้าวก้าวข้ามผ่านความเกลียดชังอ่ะเริ่มกลายเป็นความรักต่อดาบแล้วนั่นเองนะครับ แล้วมันก็จะมีการกล่าวถึงลูกชายของเทพ องค์หนึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ว่า มันจะมีชื่อของเทพองค์นี้จะพ้องเสียงกับคำว่า แบบโฟเบียนะครับจะมีกล่าวถึงเล็กๆน้อยๆแต่ จำชื่อว่าไม่รู้ว่าเทพอะไรนะครับแต่มีคำฟ้องพ้องเสียงว่า phobia ก็คืออาการกลัวเวลากลัวอะไรสักอย่างมันจะมีคำว่า phobia phobia มาใช่ไหมครับแบบ กลัวแตงโมก็ ไอ้นั่น watermelon phobia อะไรแบบนี้ครับก็กลัวแตงโมโรคกลัวแตงโมอะไรแบบนี้โรคกลัวแตงโมเม watermelon phobia โรคกลัวแอปเปิลก็ apple phobia อะไรแบบนี้ครับคุณจะได้เห็นว่าโรคกลัวต่างๆมันจะมีคำต่อท้ายด้วย phobia โน่นนี่นั่นก็คล้ายๆกับของเวของเวลอะที่มันเคยแบบเคยเกลียดเคยกลัวดาบเวทนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้มันก็หายเป็นอาการกลัวโน่นนี่นั่นแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็จะ skip เนื้อหาไปที่คนใหม่เลยนั่นเองนะครับ ผมเพิ่งนึกได้เมื่อกี้ก็คือไอ้เรื่องไอ้คำว่า phobia ที่ผมพูดไปนะครับ ซึ่งไอ้คำที่ phobia ที่พูดไปก็คือมันคล้องกับเทพที่ชื่อว่าโฟบอสนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็ เกริ่นถึงเทพโฟบอสนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะเทพโฟบอสก็มีความเกี่ยวข้องกับเวลนิดนึง ก็คือเทพโฟบอสอ่ะ เคยเหมือนกับว่าแบบดูแลเวลตอนเด็กๆนั่นเองนะครับก็ต้องย้อนกลับสมัยที่เวลยังอยู่อาณาจักรลาเกียนะครับ ซึ่งเวลก็เป็นแบบ ขุนนางเนาะใช่ไหมครับยังไม่ลืมนะว่าเวลเป็นตระกูลขุนนางนะครับก็แบบก็มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรตามภาษาเวลนั่นเองนะครับ เนี่ยฮะก็สัพเพเหระไปนั่นเองนะครับแต่ว่า เรียกง่ายๆว่าตระกูลของเวลมันไม่มีใครตีดาบเวทได้แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าทางฝั่งของเวลตีได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าเวลมันก็แบบปฏิเสธที่จะทำเพราะว่ามันไม่อยากทำอาวุธแบบนี้นั่นเองนะครับอาวุธที่ทอดทิ้งเจ้าของ ซึ่งในทางฝั่งเทพโฟบอสนี่ก็เป็นมันก็แบบ เรียกสั้นๆว่าเป็นเทพประจำตระกูลของเวลแล้วกันก็คือตระกูลของเวลก็ อยู่ใน Familiar นี้นั่นเองนะครับ เป็น Familiar กับเทพโฟบอส ซึ่งไอเทพโฟบอสนี่ก็แบบว่าแบบชอบในตัวเวลในระดับหนึ่งนะแบบเวลเป็นเด็กที่แปลกมากเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอยู่มาวันหนึ่งเวลมันก็ตัดสินใจนะครับว่าเออแม่งไม่อยากอยู่อาณาจักรนี้แล้วว่ะไม่อยากทำอาวุธไม่อยากทำดาบเวทให้แบบไปต้องทำสงคราม นั่นเองนะครับ เวลเลยตัดสินใจว่าจะหนีออกจากอาณาจักรลาเกีย ซึ่งไอ้ทางฝั่งเทพโฟบอสนี่ก็รู้แล้วไอ้เวลจะหนีไปแต่ว่าเทพโฟบอสก็มาคุยกับเวลนะครับว่าเออลำพังเวลคนเดียวหนีออกอาณาจักรนี้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเขาจะช่วยเองนั่นเองนะครับเทพโฟบอสก็ได้ให้ความช่วยเหลือกับเวลนั่นเองนะครับโดยการทำให้เวลหลบหนีออกมาจากอาณาจักรลาเกียได้สำเร็จนั่นเองนะครับแต่ว่า ไอ้การช่วยเหลืออย่างนั้นก็เหมือนกับว่าแบบเป็นการแบบตอบการช่วยเหลือกันครั้งสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับเป็นการพบเจอกันครั้งสุดท้าย เทพโฟบอสก็ จะปลด ตัวนั้นแบบปลดให้เวลอ่ะกลายเป็นอิสระคือลบ ลบไอ้แผ่นหลังของเวลลบฟาน่านั่นเองนะครับเพราะว่าการที่เวลจะต้องเข้า Familiar ใหม่ก็ต้องลบฟาน่าเก่าออกก่อนนั่นเองนะครับ ก็เหมือนกันในภาคสองที่ ลิลิเปลี่ยน Familiar ที่ซูบากิย้ายที่เวลย้ายมานั่นเองนะครับทำพิธีกรรมคล้ายๆกันแบบนั้นแหละนั่นเองนะครับ ซึ่งโฟบอสก็ อัปเดตพลังให้กับเวลปุ๊บแล้วก็ลบออกนั่นเองนะครับเผื่อที่เวลจะได้ไปเจอกับเทพองค์ใหม่นั่นเองโฟบอสก็มาได้แบบบอกลาเวลเป็นครั้งสุดท้ายเวลก็ขอบคุณเทพโฟบอสที่เออช่วยเหลือให้เวลหนีออกมาได้นั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเสร็จสับปุ๊บเวลก็เดินทางต่อไปแต่ว่าเทพโฟบอสก็โดนตัดสินนั่นเองนะครับก็คือเทพโฟบอสก็ถูกส่งกลับสวรรค์นั่นเองนะครับ ก็เหมือนว่าแบบยอมสละตัวเองเพื่อเวลอะนั่นเองนะครับ ซึ่งทางฝั่งของเวลก็ออกเล่ร่อนพเนจรไปทั่วจนกระทั่งแบบ ได้ไปเจอกับฮิเฟนตัสนั่นเองนะครับก็คือเวลมันก็ทำงานอยู่ ร้านอาวุธร้านหนึ่งแหละปุ๊บแป๊ะปุ๊บแป๊ะปุ๊บแป๊ะอยู่ฮิเฟนตัสก็มาทำธุระแถวนั้นพอดีปุ๊บเข้าร้านมาดูของนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าของร้านนี่ก็รู้จักกับฮิเฟนตัสฮิเฟนตัสก็ถามว่า ไอ้เด็กนั่นมันใครอะอะไรประมาณนี้ครับไอ้เจ้าของร้านก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันครับใครอะไรประมาณนี้เพิ่งมาทำงานวันนี้นู่นนี่นั่นไปนั่นเองนะครับ ฮิเฟนตัสก็สนใจให้แบบเห็นท่าทางในการทำงานของเวลเห็นผลงานของเวลก็ ชักชวนเวลเข้าร่วม Familiar นั่นเองนะครับนี่ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมลืมไปนั่นเองนะครับ ซึ่งต่อไปก็จะไปถึงตัวละครใหม่กันจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ตัดมาอยู่ที่ทางฝั่งของตัวละครอย่างริวลิออนนะครับ ซึ่งในส่วนของริวลิออนอ่ะมันค่อนข้างที่จะว่ายังไงดี มันก็เป็นแค่เรื่องเดิมๆนะครับ ที่ผมเคยพูดไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็คงไม่พูดซ้ำอีกก็คือมันก็ว่าแบบ มันก็เป็นเรื่องแบบที่ริวมันเขินเบลอะไรประมาณนี้ครับที่ริวมันเขินเบล ริวมันก็เปลี่ยนไปอ่ะจน ทุกคนอ่ะสังเกตได้เลยว่าริวเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ ก็คือริวอ่ะ มันไม่กล้าแบบ มองหน้าเบล มัน ไม่ยอมพูดกับเบลแบบตรงๆโน่นนี่นั่นริวก็เอาแต่หลบหน้าเบลซึ่งเบลมันก็แบบ ก็มีความสงสัยเหมือนกันว่าเออหมู่นี้ก็ไม่ได้เจอริวเลยคุณริวเลยคุณริวหลบหน้าเขาโน่นนี่นั่น ซึ่งทางฝั่งของทุกๆคนเนี่ย ก็รู้นั่นเองนะครับซึ่งทางฝั่งของซิลก็มีแบบซิลก็มาคุยถามเบลว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าโน่นนี่นั่นไป ซึ่งทางฝั่งของซิลพอเห็นพฤติกรรมที่ริวแสดงออกมา ซิลก็รู้แล้วเออมันเกิดอะไรขึ้นริวมันเป็นอะไรนั่นเองนะครับ แล้วก็สองคนนี้ก็เหมือนกับว่าแบบ ริวกับเบลจะได้มีการคุยปรับความเข้าใจกันนั่นเองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ไอ้หลบหน้านี่แหละนะครับก็มีการคุยกันเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับเป็นบทประมาณว่าแบบบท service ของริวกับเบลนั่นเองนะครับที่ผ่านความลำบากมาด้วยกันก็ ริวก็เหมือนกับว่าแบบให้เบลนอนบนตักอะไรวะนะครับนอนหนุนตักแล้วก็คุยกันนั่นเองนะครับ ซึ่งแล้วก็จะแบบเบลก็เหมือนว่าแบบถามคุณริวก็คือแบบถามริวว่าเอออยากจะรู้เรื่องราวในอดีตของริวอ่ะ ช่วยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนๆของริวให้ฟังหน่อยได้ไหมนั่นเองนะครับ ริวก็จะมีการเล่าเรื่องราวในอดีตของริวให้เบลฟังนั่นเองนะครับ ก็คือ มันก็ไม่มีอะไรมากมันก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับตอนที่ริวได้เข้าร่วมกับแอสเทียแฟมิเลียนั่นเองนะครับซึ่งผมก็เคย หลายๆคนก็น่าจะได้เห็นเลยแหละนะครับเกี่ยวกับแอสเทียแฟมิเลียว่ามีอะไรบ้างเนาะนะครับก็ไม่ต้องพูดอีกเป็นครั้งที่สองนั่นเองนะครับแต่ว่ารายละเอียดที่มันมีรายละเอียดนอกนอกเหนือจากที่ผมเคยพูดไปแล้วนะนะครับ เยอะเลยนะครับแล้วก็มันจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับข้องเกี่ยวกับว่าทำไมริวถึงเป็นเอลที่ไม่เหมือนเอลคนอื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าสนใจอ่ะก็ตามลิงก์ข้างล่างนั่นเองนะครับผมจะพูดย้ำบ่อยมากเพราะว่า ถ้า ซื้อมามันจะ เป็นคนละรูปแบบกันนั่นเองนะครับ ก็คือคุณจะได้รู้รายละเอียดมากขึ้นผมแค่เหมือนกับว่าแนะนำในส่วนต่างๆให้ฟังแบบ ย่อๆเฉยๆนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะได้เห็นริวหลากหลายรูปแบบนั่นเองนะครับผมพูดได้ว่าแบบมันเป็นริวหลากหลายรูปแบบนะ ริว ตอนที่เดินทางออกจากป่าเอลก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเจอกับพวกอาริเซ่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนั่นเองนะครับหลังจากเข้าร่วมกับอาริเซ่ก็เป็นอีกคนหนึ่ง นั่นเองนะครับหลังจากที่เพื่อนๆตายก็เป็นอีกคนหนึ่งอีกพอมาเจอกับเบลก็เป็นอีกคนหนึ่งนั่นเองนะครับ เราจะได้เห็นริวที่แบบ เป็นคนที่หลากหลาย นิสัยหน่อยนั่นเองนะครับแบบเป็นริวที่หลากหลายตัวตนหน่อยนั่นเองนะครับเป็นริวที่แบบค่อยๆ step up step up step up พัฒนาขึ้นมานั่นเองนะครับ เราจะได้รู้จากเหตุผลเรื่อง เกี่ยวกับ ความเป็นเอลในตัวริวด้วยนั่นเองนะครับว่าริวอ่ะเป็นไม่เหมือนเอลคนอื่นเนาะนะครับว่าทำไมริวถึงเป็นแบบนั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับว่าริวอ่ะมันว่าเกลียด เขาว่าเกลียดตัวเองที่เกิดเป็นเอลนั่นเองนะครับอะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับ ซึ่งก็ริวก็มีแค่นี้นะครับที่พูดย่อๆนะครับ สำหรับใครเป็น แฟนคลับริวก็สามารถไปหาอ่านได้นั่นเองนะครับมีมากมายก่ายกองเลยนะครับที่ไม่ได้พูดมานะครับซึ่งต่อไปก็จะไปถึงคนต่อไปเลยนะครับอตอนนี้ก็จะมาอยู่ที่ทางฝั่งของ ฮารุฮิเมะนะครับแล้วก็ทางฝั่งของมิโคโตะนั่นเองผมก็จะรวบยอดสองคนนี้เข้าไปด้วยกันเลย นะครับ เพราะว่าสองคนนี้ก็มีเรื่องราวที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะมีการกล่าวถึงช่วงเวลาวัยเด็กของฮารุฮิเมะนั่นเองนะครับก็คือฮารุฮิเมะ เป็นลูกสาวขุนนางนะครับถ้ายังไม่ลืมนะนะครับ ฮารุฮิเมะแบบเป็นลูกขุนนางที่บ้านรวยมาก ส่วนมิโคโตะนั้นเป็นเด็กกำพร้านั่นเองนะครับที่อาศัยอยู่กับเทพนั่นเองนะครับ แล้วก็อาศัยอยู่ประมาณว่าแบบเป็นบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้านั่นเองนะครับและบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าที่มิโคโตะอาศัยอยู่ ก็อยู่ติดกับบ้านของฮารุฮิเมะนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ทางครอบครัวของฮารุฮิเมะก็มีการอุปการะนั่นเองนะครับแบบบริจาคอาหารให้ทางฝั่งบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าด้วยแล้วก็ฮารุฮิเมะก็ได้มีโอกาสมาเล่นกับมิโคโตะด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งพอได้มาเล่นด้วยกันปุ๊บนั่นเองนะครับ ก็คือ ฮารุฮิเมะก็เกิดเหมือนกับว่าแบบ เกิดมีความคิดกับตัวเองว่าเออ ทำไมเขาถึงแบบ ไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นล่ะทำไมเด็กที่นี่ถึงลำบากจังถึงแบบ ไม่มีอะไรกินแบบเขาโน่นนี่นั่นก็คือพอได้มาเห็นสถานที่แบบนี้เนี่ยมาได้เห็นแบบสภาพแบบนี้ปุ๊บมันทำให้ฮารุฮิเมะรู้สึกไม่ดีทั้งที่แบบเออทำไมเขาแบบ ต้องกินดีอยู่ดีกว่าคนอื่นวะนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับทำให้ฮารุฮิเมะแบบรู้สึกไม่ดีต่อเด็กๆที่เขามาเจอเพื่อนๆที่เขามาเจอนั่นเองนะครับ ซึ่งทางฝั่งเทพก็ บอกมิโคโตะว่าเออให้มิโคโตะไปช่วยดูแลฮารุฮิเมะหน่อยนู่นนี่นั่นไปช่วยปลอบฮารุฮิเมะช่วยอธิบายให้กับฮารุฮิเมะเข้าใจนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับเออว่าแบบ ให้เปลี่ยนความคิดของฮารุฮิเมะนั่นเองนะครับว่าเออไม่ต้องไปรู้สึกผิดกับตนเองหรอกนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับ ซึ่งเทพก็มีแบบเยอะมากนั่นเองครับซึ่งชื่อเทพก็ตามตำราเทพญี่ปุ่นนั่นเองนะครับในเพราะมันเป็นเขตโซนที่คล้ายๆกับประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับจุดกำเนิดของสองคนนี้นะครับ ซึ่งก็มีการแบบ เล่นด้วยกันตั้งแต่เด็กก็คือจะมีทางฝั่งของมิโคโตะมีฮารุฮิเมะมีจิกุสะมีโอกะก็เป็นแล้วก็พวกพวกแบบพวกเพื่อนๆในใน Familia ของทาเคมิซึจินั่นเองนะครับที่วิ่งเล่นด้วยกันอยู่แถวนั้นนั่นเองนะครับก็แบบ ก็คุยกันทางฝั่งเทพพระเจ้าก็บอกมิโคโตะว่าเออมิโคโตะฉันอยากให้เธอคอยดูแลฮารุฮิเมะหน่อยนะเธอต้องปกป้องฮารุฮิเมะนะอะไรประมาณนี้ครับที่แบบคุยสั่งสอนมิโคโตะมานั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะตัดไปอยู่ที่ณปัจจุบันนะครับ ซึ่งณเวลาปัจจุบันฮารุฮิเมะก็ ตัดสินใจแล้วนะครับว่า เขาอ่ะ จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นเองนะครับ ก็คือเขาอยากจะแข็งแกร่งขึ้นเพราะว่าตอนนี้ ฮารุฮิเมะมีคุณสมบัติพอยังพอแล้วนะครับก็คือ status พอแล้วที่จะอัพเป็นเลเวลสองแต่ตอนนี้เทพเอสเทียยังไม่อัพให้ฮารุฮิเมะนั่นเองนะครับเพราะว่าไอชามาพูดกับเทพเอสเทียไปก่อนเลยว่าเฮ้ย ห้ามอัพ status ให้ฮารุฮิเมะเป็นเลเวลสองเด็ดขาดนั่นเองนะครับไอชามาห้ามเทพเอสเทียไว้เพราะว่าฮารุฮิเมะยังไม่พร้อมที่จะเป็นนักผจญภัยเลเวลสองเพราะเธออ่อนแอจนเกินไปนั่นเองนะครับ เธอมีเวทมนต์ที่ดีก็จริงแต่ว่าเธอไม่สามารถสู้ด้วยตนเองได้นั่นเองนะครับไอชาเป็นห่วงจุดๆนี้ ว่าฮารุฮิเมะไม่สามารถดูแลตนเองได้นั่นเองนะครับถ้าไปยิ่งชั้นลึกๆมันยิ่งลำบากมันจะไม่มีใครมาปกป้องเธอ ไอชาก็เลยเบรกไว้ก่อน ฮารุฮิเมะก็เลยตัดสินใจว่าเธอจะฝึกต่อสู้นั่นเองนะครับ ซึ่งพวกทางฝั่งของพวก เอส ที Familia แล้วก็ไอชาก็มาดูฮารุฮิเมะฝึกต่อสู้นั่นเองครับก็ให้ฮารุฮิเมะแบบต่อสู้กับมอนกากาคุณ ไอ้ monster กากาชั้นแรกๆนะครับฮารุฮิเมะมันก็ยังสู้ไม่ได้นั่นเองนะครับ มันแบบมันจ้อนนะคุณมาสู้ไม่ได้นะครับฮารุฮิเมะมันโดนมอนแบบไล่กระทืบอยู่อย่างเดียวเลย ลิลิก็เลยต้องเข้าไปช่วยนี่ขนาดแบบลิลิเป็นตำแหน่ง support เหมือนกับฮารุฮิเมะนะครับลิลิมันยังแข็งแกร่งกว่าฮารุฮิเมะอีกนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็เป็นการฝึกฝนนู่นนี่นั่นไป นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการที่ฮารุฮิเมะก็เหมือนกับว่าแบบพูดคุยเกี่ยวกับเหตุผลที่เธอต้องทำแบบนี้ไปก็คือ เธอได้ให้สัญญากับวีเน่ไว้นั่นเองนะครับถ้ายังไม่ลืมนะฮารุฮิเมะได้แบบเกี่ยวก้อยสัญญากับวีเน่ไว้แล้วว่า จะต้องได้อยู่ด้วยกันอีกแน่ๆนั่นเองนะครับก็คือฮารุฮิเมะอยากจะทำให้คำสัญญานั้นมันเป็นจริงไวๆแต่ว่าเธอก็ต้องแลกเปลี่ยนด้วยมาก็คือเธอจะต้องแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับแข็งแกร่งขึ้นให้ได้จะไปอยู่กับวีเน่ได้อีกครั้งเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกันนะผมว่าตอนนี้วีเน่แข็งแกร่งกว่าฮารุฮิเมะแล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่า วีเน่มันสามารถต่อสู้ได้แล้วในเนื้อเรื่องนะนะครับก็คือเปลี่ยนแปลงจากเด็กแบบเอาแต่ร้องไห้ให้คนอื่นช่วยตอนนี้วีเน่มันก็ดูแลตัวเองได้แล้วนั่นเองนะครับระดับ ของวีเน่มันก็ มีระดับสูงกว่าฮารุฮิเมะอีกนั่นเองนะครับ ซึ่งฮารุฮิเมะก็ไม่อยากไว้น้อยหน้าวีเน่นั่นเองก็เลยแบบต้องฝึกต่อสู้แล้วก็ ไปขอให้ เทพทาเคมิซึจิช่วยสอนด้วยนั่นเองนะครับแบบประมาณว่าให้เทพทาเคมิซึจิช่วยสอนกระบวนท่าให้หน่อยนั่นเองนะครับ ซึ่งทางฝั่งเทพทาเคมิซึจิก็บอกฮารุฮิเมะว่าเดี๋ยวจะสอนกระบวนท่าไว้ป้องกันตัวให้เนอะนู่นนี่นั่นนะนั่นเองนะครับ ก็จะเบ็ดเสร็จเรื่องของสองคนนี้ไปนั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดมันมีอีกเยอะแยะเลยที่ผมไม่ได้มาพูดนะครับ ผมที่ข้ามไปนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการกล่าวถึงเทศกาลนั่นเองนะครับในเนื้อเรื่อง มันจะเป็นเทศกาลที่ระลึกถึงคนตายนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีมันจะมีการกล่าวถึงเรื่องความเป็นความตายนั่นเองนะครับก็คือเหมือนกับว่านักผจญภัยอ่ะมันก็สามารถตายได้ทุกแบบมีโอกาสตายทุกครั้งที่ลงไปใน dungeon นั่นเองนะครับ แล้วการตายของนักผจญภัยมันจะรู้สึกว่าเป็นแบบ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อย เป็นจนเป็นเรื่องไม่ปกติแล้วในเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับแบบ มีศพคน ขึ้นมาแบบเอาศพคนขึ้นมาแล้ววางไว้แล้วแบบ ทุกทุกคนก็แบบจะมีทั้งคนเสียใจและคนที่ไม่เสียใจบางคนเห็นศพก็เดินผ่านไปแบบไม่ได้อะไรเลยไม่ได้มีอารมณ์อะไรเลยนั่นเองนะครับก็คือบางคนก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ชินชาแล้วนั่นเองนะครับ แต่ว่า กลับกันก็คือพรรคพวกนั่นเองนะครับถ้าเป็นคนในพรรคพวกของคนที่ตายเขาก็ต้องโศกเศร้านั่นเองนะครับ ซึ่งก็เลยแบบเล่นเรื่องอันนี้ให้มาให้เห็นถึงความสำคัญเรื่องชีวิตนู่นนี่นั่นของนักผจญภัยนั่นเองนะครับให้เพื่อตัวละครหลักอย่างพวกเบลได้รับรู้อีกครั้งนั่นเองนะครับเพราะว่า เบลจะได้ไปเจอเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นก็คือไปเจอนักผจญภัยที่ตายนั่นเองนะครับแล้วก็ได้เข้าไปช่วยเหลือนั่นเอง นักผจญภัยกลุ่มหนึ่ง แล้วก็พานำศพกลับขึ้นมาที่เมืองนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีการกล่าวถึงเทศกาลในเนื้อเรื่องอีกคือมันจะเป็นเทศกาลที่ระลึกถึงคนตายก็คือคนตายที่ต่อสู้เพื่อเมืองโอลาริโอนั่นเองนะครับ มันก็จะมีการกล่าวถึงเนื้อเรื่องของไอด้วยนั่นเองนะครับเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ พ่อของไอนั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับแค่กล่าวถึงแค่นี้นะครับเผื่อใครสนใจก็ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าจะเข้าไปหาตามหาเนื้อเรื่องพ่อของไอนะนะครับมันจะมีการกล่าวถึงความเชื่อมโยงนั่นเองนะครับเพราะว่า ไอชื่อของพ่อของไอก็เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่เบลได้รับรู้เหมือนกันและเบลก็รู้ข้อมูลจากปู่ของเขามาเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอีเวนต์DanMachi จุดเริ่มต้นนี้ก็ขอจบ ไว้ในที่สอง อี พี แล้วกันนะครับเดี๋ยวอีเวนต์อื่นๆก็จะตามมาอีกทีหลังนั่นเองนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและรับฟังครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ